จำนวนหนึ่งร้อย พี ซี เอส ก็คือหนึ่งร้อยตัว นะคะ รีวายผู้หญิงจำนวนหนึ่งร้อย พี ซี เอส ก็คือหนึ่งร้อยตัวนะคะหนึ่งร้อย พี ซี เอส ขึ้นหมุดรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาและจำนวนจ้ะ
คุณปานนานาโก้โว้เข้มมาก ในฟิล์มบิ๊กอีไปไหนแล้ว นี่บิ๊กอีโผล่แล้ว
งานเด็กจะมีรหัสอื่นนะคะพี่สุธาทิพย์ งานเด็กมีรหัสอื่นมี มีป้ายอื่นนะคะมีป้ายคิกสุนะคะแล้วก็วาว สามศูนย์เก้านี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นมันเป็นเดรสป่ะจำไม่ได้แล้วพี่ นะคะ
สามศูนย์เก้า
โอเค รีวายผู้หญิงป้ายสิงโตเล็กจ้ะใครอยากจะรับกระสอบนี้ก็แจ้งมาได้เลยนะคะต้นทุนเฉลี่ยตัวละเจ็ดสิบห้าบาทในกระสอบ ต้นทุนเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าบาทในกระสอบ กระสอบหนึ่งร้อย พี ซี เอส ค่ะอ่ะอันนี้พี่น้ำแยกถ่ายรูปนะ
ลืมหมุดชิป นี่เอวสูงสูง
นี่ขึ้นต้นรหัสเจ็ดส่วนใหญ่จะเป็น skinny เอวสูงจ้ะ ใครที่ขายรีไวผู้หญิงก็น่าจะรู้นะคะ ขึ้นต้นรหัสเจ็ด ป้ายใหญ่แล้วก็เอวสูงค่ะคือมันจะเป็นแบบ super high เลยนะคะนี่ high rise super skinny นะคะคือเป็นเอวสูงแล้วก็โคตร skinny เอาง่ายๆเลยเออ
อันนี้ถ่ายรูปเลย
เออ
เอวสูงสูง
อ่ะป้ายใหญ่ออกดีนะ
เข้มเข้ม
โอ้ skinny ค่ะเดฟนะคะต้นทุนเฉลี่ยตกประมาณตัวละเจ็ดสิบห้าบาทในกระสอบค่ะตัวนี้ตามป้ายหน้ากระสอบเลยนะคะแจ้งมาหนึ่งร้อย พี ซี เอส นะคะแจ้งมาหนึ่งร้อย พี ซี เอส ตามป้ายหน้ากระสอบเลยก็คือประมาณหนึ่งร้อยตัว
ต่อด้วย
Big E เอ้ย
ห้าศูนย์หนึ่งบิ๊ก
ห้าศูนย์หนึ่ง Big E จ้ะ ต้นทุนเฉลี่ยตัวละเจ็ดสิบห้าบาทในกระสอบนะคะตัวไหนเป็นหัวผ้างานสวยทรงสวยสีเข้ม Big E ป้าย R เอวสูงอะไรต่างๆพี่คัดแยกขายทำราคาได้เลย พี่คัดแยกขายทำราคาได้เลย แยกขายทำราคาได้เลย นี่นะคะ
ไม่
ห้าหนึ่งหนึ่งกระบอกเล็กเข้มมาก อ่ะลูกค้าที่ต้องการให้รีดนะคะแจ้งแอดมินตอนสรุปยอดได้เลยค่าบริการในการรีดกระสอบละสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะค่ารีดกระสอบละสามร้อยบาทเท่านั้นเอง
เข้มมาก นี่ต่อด้วยเอวสูงสีเข้ม้
โอ ย
ไปเลยไป
สวยอ่ะเข้มด้วย เข้มด้วยเรื่องของเรื่อง นี่ค่ะลูกค้า ป้ายใหญ่เอวสูงทรง skinny ค่ะเดฟพี่ เดฟมาก skinny ค่ะเดฟเดฟมากๆใคร
ห้าหนึ่งสอง
ห้าหนึ่งสองกระบอกเล็กค่ะ ใครที่ชอบแบบ
นี่ต่อด้วยเดฟอีกเดฟ
เดฟเข้มๆนะอ่าเดฟเข้มๆจัดไปเลย <coughs> นี่ก็ใช่นะ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ พี่จะนั่งก็นั่งไม่ได้ว่ะอันนี้มันต่ำเอ้ยอันนี้มันสูง เออเขาเรียกอะไรนะคูลอตใช่ไหม
คูลอตคูลอต
เออเนี่ยทรงคูลอตเอวสูงค่ะ คูลอตเอวสูงค่ะบานขาใหญ่ค่ะพี่ขาบานขาใหญ่เอวสูงสูงพี่ฟิวถ่ายฝั่งนี้นะ ขาบานขาใหญ่เอวสูงจ้ะลูกค้า น่ะเป็นเขาเรียกทรงคูลอตอ่ะเดี๋ยวนี้ในช็อปมีนะคะในช็อปดีวายมี
เดี๋ยวต่อด้วย skinny ใบใหญ่เข้มปี
อุ้ยป้ายใหญ่ออกเยอะป้ายใหญ่ออกเยอะมาก ป้ายใหญ่ออกเยอะมากเลย ผ้าสวยสะอาดนะคะผ้าสวย
ห้าห้าศูนย์งานได้ต็อป
โอ้ ทรง relax ก็คือเป็นทรงแบบกระบอกตรงค่ะพี่ ทรง relax ก็คือทรงกระบอกตรงนะคะ
สวยงาม
สวยอ่ะ เออ งานมือหนึ่งงานมือหนึ่ง งานมือหนึ่งอ่ะไปคัดแยกได้พี่ ส่วนใหญ่จะออกเป็นป้ายใหญ่ๆนะป้ายใหญ่ๆมันจะได้เรื่องทรงนะคะ ได้เรื่องทรงได้ความเดฟได้ความ skinny
ทรงบอยวินเทจห้าห้าศูนย์
อุ้ย
โคลัมเบีย
โคลัมเบียโคลัมเบียโคลัมเบียมาต่อมาต่อมาต่อ มาต่อ ยู เอส เอ ด้วย นี่ต่อไป ยู เอส เอ ค่ะ ยู เอส เอ นะคะ ก้านดำนะลูกค้า ดีรุ่นอะไรวะ ตัวนี้แบบงานรุ่นเก่าอ่ะ รุ่นอะไรวะเนี่ย วินเทจมาก
ไม้ขาใหญ่นี่เลย
เออ ยู เอส ด้วยนะ
ห้าห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์ค่ะกระบอกค่ะเอวสูงวินเทจ อุ้ยเข้มนะงานสวยมากเลยอะ
เดฟเดฟเข้มเข้มใบใหญ่ๆ
ส่วนใหญ่รายการนี้ลูกค้าจะเปิดรีดแล้วเราไม่ไม่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปไว้เลยเนาะ เออ นี่ลูกค้าดูความเข้มดูสีเข้มได้เลยตูดเป้าเต็มปลายขาเต็ม ต้นทุนเฉลี่ยตัวละเจ็ดสิบห้าบาทในกระสอบนะคะ เจ็ดสิบห้าบาทในกระสอบ เข้มมาก
เอวสูงขาเล็ก
โอ้โห ดู เนี่ยดูดิ shaping slim หืม รีดอย่างเดียวโอเคละ จบ ไม่ต้องซักแล้ว อุ้ยป้ายใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยตัวนี้ป้ายหนัง ห้าศูนย์หนึ่ง อุ้ยตัวนี้ Big E แน่เลย อุ้ยใช่อ่ะเอาห้าศูนย์หนึ่งไว้ก่อน เอา Big E ก่อน <laughs> เอา Big E ก่อน พรีเมียม ตัวนี้ห้าศูนย์หนึ่ง Big E
พรีเมียม E ป้าย R
นี่ ตัวนี้ห้าศูนย์หนึ่ง Big E ค่ะ ห้าศูนย์หนึ่ง Big E ผ้าสวยมากเลยอ่ะ นี่ ห้าศูนย์หนึ่งนะคะลูกค้า ห้าศูนย์หนึ่งผู้หญิง ได้เอวสูงเวอร์อะ เอวสูงเวอร์เลย
ต่อด้วยห้าศูนย์หนึ่ง ซี ที
ห้าศูนย์หนึ่ง ซี ที ค่ะรุ่นกระบอกเล็กใช่ไหม
ป้าย R
ป้าย R อุ้ยดีอ่ะ มาต่อกันที่ห้าศูนย์หนึ่งต่อพี่ตัวนี้เป็นยุค เก้าสิบ S ค่ะ ป้าย R ค่ะเป็นพรีเมียม R นะคะ เก้าสิบ S ค่ะ อืม เก้าสิบ S นี่ ยู เอส เอ Vintage ค่ะ
วินเทจยู เอส
หมึกแดงด้วย หมึกแดงนะคะ
ต่อด้วยป้ายใหญ่เอวสูง ขาเดฟเดฟหนึ่งได้เยอะเลยป้ายใหญ่
โอ้ได้งานป้ายใหญ่เยอะนะเอวสูงสูงนะ
อืมเข้มมากเลย
โอ้
ใหม่เย็บ
ใครอยากได้กระสอบใหม่นะคะป้ายสิงโตเล็กรีวายผู้หญิงนะคะตัวนี้มีมีว่างนะคะกระสอบใหม่มีว่างส่วนใครอยากจะรับกระสอบนี้ที่พวกเราเปิดรีวิวให้พี่ๆดูนะคะพิมพ์รับมาได้เลย พิมพ์รับมาได้เลยค่ะ เนี่ยพี่
ตัวนี้ก็เอวสูง
โอ้น่ะเห็นไหม High Waist Skinny ทรง skinny เอวสูง คืองานป้ายใหญ่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเดฟเดฟ skinny เอวสูงทั้งนั้นเลยค่ะ เดฟ skinny เอวสูงเนี่ยพี่ดูเป้าดิ ความยาวเป้าเนี่ย เอวสูงขาเดฟ
ห้า ห้าห้าศูนย์
ไปแคร์วินเทจนะ
งานเม็กซิโก
รีดเพิ่มค่าบริการกระสอบละสามร้อยบาท
สามร้อยบาท
นะคะสามร้อยบาท ไปถึงพี่ก็
ขึ้นต้นด้วยเจ็ด ขาเล็กๆ
ได้ของไปขายไม่เสียเวลาในการรีดไม่เสียเวลาในการทำผ้า ขึ้นต้นเลขเจ็ดอีกแล้วนะคะหายอีกแล้วเอวสูงอีกแล้วทรงไซส์สวยค่ะ นี่ ตูดเป้าคือเต็มเดฟมากโอ้
บิ๊กอีตัวที่สาม
Big E มาอีกแล้ว อุ้ย Big E อีกแล้วนะ
เกียร์สูงป้ายใหญ่ ไม่ใหญ่
อืมทรงสลิม นี่นะคะตูดเป้าก็คือเต็มนะคะพี่ตูดเป้าคือเต็ม
บิ๊กอีเดสต็อก
Big E deadstock โอ้โห หลายตัวเลย Big E ออกหลายตัวเลย เป็นแบบเลกูล่านะ ทรงแบบปล่อยๆนะคะ ซิลซิลค่ะ อ่ะอย่างที่บอกเลยว่าเปิดผ้ากระสอบมือสองนะคะพี่ต้องคัดแยกตัวไหนที่เป็นหัวผ้าสวยๆตัวไหนที่เป็นงานสวยๆนะคะลูกค้าต้องคัดแยกนะคะตัวไหนที่เราคัดทำราคาได้นะคะพี่ก็คัดแยกได้เลยเนาะ
วินเทจ
ผ้ามือสองไม่มีคำว่าตายตัวเนาะเราสามารถที่จะ ดัดแปลงคัดแยกได้นะคะเกรดนี้ขายราคานี้เกรดนี้ขายราคานี้เราตั้งราคาขายได้เลยนะคะตัวนี้ก็ป้ายใหญ่ทรง skinny เอวสูงแล้วก็ป้าย R จ้ะพี่ นี่ป้าย R นะคะ
แฟชั่นเดิมๆ
แฟชั่นขาดเดิมๆจ้ะ อืม งานวินเทจก็มีออกนะคะงานวินเทจก็มีออก
ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งหลายตัวเลยโอ้ยขึ้นต้นเลขเจ็ดออกเยอะอ่ะ ขึ้นต้นเลขเจ็ดออกเยอะเลยเนี่ยเอวสูงสูงเนี้ย skinny เอวสูงเนี้ย เนี่ยดูดิ skinny เอวสูง ขึ้นต้นเลขเจ็ด skinny เอวสูง นะ ข่าวจั๊ว ข่าวจั๊ว ดูดิ
เอวสูงขาเด็บๆผ้าเนื้อผ้าดีนะลูกค้านี้ผ้าแบบเต็มเต็มแน่นๆเลยเนื้อผ้า
หุยอีกแล้วไหมหุย Big E อีกแล้วอ่ะ โอ้ยตัวที่อะไหรละ ตัวที่ห้าแล้ว Big E ห้าศูนย์หนึ่ง Big E พี่ มาอีกแล้วค่ะ นี่ Big E ผู้หญิงนะ นี่ เอ่อเวียดนาม customer please English โอ้สวยสวยสวยเฮ้ยห้าห้าศูนย์ เลิศ ดูดิเข้มมากแล้วพิมพ์เนาะ
สวยงาม
เข้มมากค่ะเข้มมากๆเข้มมาก
นวดพี่ยีไหม
ๆมีไหมพันทรายด้วยนะ
ไว้
ไวแคป
โอ้ย
ป้าย
นี่
งานรุ่นเก่า ยู เอส เอ
ตัวนี้ก็ใช่เนี่ยที่พี่ถืออยู่เนี่ย <laughs> ตัวนี้ก็ ยู เอส เนี่ย
โอ้ตัวนี้ผ้าเก่ามากเลย
น้ำผ้าเนื้อทรายงานรุ่นเก่าอ่ะตัวเนี้ย ผ้าเก่ามากเลย ลูกค้า คัดแยกงานได้เลยนะคะ ตัวนี้งานป้ายหนังด้วยไวท์แท็บ เป็นป้ายเก่า ป้ายเก่า ร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่ในซอยบางปลา ยี่สิบทับหนึ่ง ค่ะตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเปิด Google Map ได้เลยค่ะพี่พิมพ์ชื่อร้านได้เลยโกดัง Pusitarr ขายส่งเสื้อผ้ามือสอง สวยอ่ะผ้าตัวนี้สวย
ต่อด้วยห้าหนึ่งศูนย์ผู้ชายเอวสามสอง
อ่ะมีผู้ชายปนเอาไปแยกได้เลย <laughs> เอาไปแยกได้เลย
ได้ราคาเลย ห้าหนึ่งศูนย์ปกติแล้วเนี่ยในกระสอบตัวเท่าไหร่สองร้อย
เออ ใช่พี่ลืมแก้ละพี่ลืมแก้รายละเอียดด้านบนวะ <laughs> พี่ลืมแก้รายละเอียดด้านบนเดี๋ยวพี่ลบไปก่อน อ่าตัวนี้จะเป็นรีวายผู้หญิงนะลูกค้ารายละเอียดด้านบนลืมแก้ค่ะขออภัย รีวายผู้หญิงนะคะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้
นี่
ขออภัยจริงๆค่ะเมื่อกี้ลืมค่ะ อ่าตัวนี้สิงโตเล็กนะคะ
ไม่เข้มเข้ม มาเน้นๆ
Lady Levi
นี่เอวสูงเข้มปีเลยลูกค้า
เข้มมาก
เออลูกค้าดูไปนะคะ ตัวนี้เป็นกางเกงยีน รีวายผู้หญิงค่ะพี่ เพราะเมื่อกี้ลืมแก้ค่ะขออภัยค่ะ
ต่อด้วยวินเทจทรงบอยหมึกแดงเม็กซิโก
อ่ากางเกงยีน รีวายผู้หญิงค่ะลูกค้าตัวนี้นะ อ่านี่นะเดี๋ยวขึ้นให้ใหม่ ขออภัยค่ะเมื่อกี้ลืมค่ะเมื่อกี้ลืมแก้เมื่อกี้ลืมแก้ด้านบน โอเค รีวายผู้หญิงค่ะ ลูกค้าที่ต้องการเข้าไลน์กลุ่มของทางร้านสแกน คิว อาร์ Code มุมบนด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ
สูง
สแกน คิว อาร์ Code มุมบนด้านซ้ายมือได้เลยค่ะ
อยากเข้ม
ใครที่แบบว่าโอ๊ยต้องการเข้าไลน์กลุ่มของทางร้านนะคะ อ่า
ต่อด้วยห้าศูนย์หนึ่งอีกหนึ่งตัว
ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งอีกค่ะ
ไปไหน
ใบหนังนะคะทีเป็นรุ่นรุ่นอะไรกระบอกเล็กนะ กระบอกเล็ก เอวสูงออกดีมากเลยอ่ะลูกค้า
นี่ตรงเอวสูงไปใหญ่ด้วย
อืม
ยืนข้อ
ใครชอบนะคะรายการนี้กระสอบใหม่แจ้งแอดมินในช่องแชทส่วนตัวได้
เอวสูง สูง
สูงมาก <laughs> สูงมาก
เราได้สูงสูงครับ ไซส์ดีด้วย
อืมไซส์แบบว่าไม่ออกโอเวอร์นะแล้วก็ไม่ติดเล็กเกินไปนะคะไซส์กำลังดีไซส์น่าขาย สไตล์แฟชั่นค่ะเดิมๆค่ะ
เต็มเต็มโรงงาน
ตกเฉลี่ยตัวหนึ่งเจ็ดสิบห้าบาทพี่ในกระสอบนะคะ ป้ายใหญ่ออกเยอะมากเลยอะ ป้ายใหญ่ทรงแบบเป็น เอวสูงอะ เอวสูงอะดูดิ ป้ายใหญ่ออกเยอะมากเลยพี่
ตรงกระบอกเกียร์สูง
เนี่ยป้ายใหญ่อีกแล้ว เดฟ super skinny มากค่ะ ดูตามป้ายได้เลย คือ super skinny มาก โอ้โห
ผ้าสวยไซส์สวย
นี่
ห้าศูนย์หนึ่งแน่เลย
ห้าศูนย์หนึ่ง ผ้าเขาสวยดีเนาะห้าศูนย์หนึ่งเนาะ อืม
เดิมเดิมโรงงาน
ห้าศูนย์หนึ่งอีกแล้วลูกค้า ไปคัดแยกเอาได้เลยนะคะ คัดแยกได้เลย เปิดสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้น
วินเทจ ยู เอส เอ สีขาว
ยู เอส เอ ค่ะสวยนะขาวจั๊วเลย
ขาวสะอาดเลยเด้อ
ขาวสะอาดมากเลยพี่จั๊วมาก
ไปแคร์ด้วย แคร์ ยู เอส เอ
อืม ใครชอบกระสอบนี้แจ้งได้เลยค่ะพี่คะ
กระสอบนี้ก็เอวสูงเยอะ
เอวสูงเยอะ
เยอะมาก
ก็ปกติอันนี้จะมีลูกค้าน่ะซื้ออยู่เป็นประจำเลยนะ เราไม่ค่อยได้เปิดเลยพี่เห็นฟิล์มรีวิวแค่แบบ ตัดกระสอบอะที่พี่นั่งดู คลิปอะเออไม่ไม่มีแบบว่าเปิดไลฟ์ ไม่มีเปิดไลฟ์เลยอะเอออ่ะลูกค้าแคปป้ายได้เลยนะคะใครชอบ รายการนี้ แคปป้ายได้เลยจ้ะพี่